อ่าครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้เรากลับมาสู่เกม Seven Guardians อีกครั้งหนึ่งนั่นเอง เอ่อสำหรับรอบนี้นะครับจะมาชี้แจงพวกคำถามที่ง่ายๆนะครับแล้วก็บางคนไม่รู้ทั้งคนเล่นใหม่และก็คนเล่นเก่านะครับที่ยังสับสนเป็นไก่ตาแตกอยู่นะครับก็คือการขายตัวละครนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือการลบตัวละคร มันไม่ได้ยากเลยครับผมไม่ได้ยากง่ายๆครับผมเพียงแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเอง ดังนั้นให้เราคิดว่ามัน คือมันไม่ได้อยู่ใกล้ๆตาครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เรานะไปคลิกอยู่ที่วีรบุรุษนั่นเองครับผม เมื่อเราคลิกที่วีรบุรุษแล้วนะครับ อ่าแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างนะครับหน้าต่างของทางด้าน status ของทางวีรบุรุษนะครับผมถ้าเราคลิกไปที่ข้อมูลนะครับข้อมูลของทางวีรบุรุษของเรานะครับเป็น status ของมันครับผม มันจะมีปุ่มนะครับสีแดงๆนั่นเองที่อยู่ใกล้ๆเมาส์ของผมนั่นเองครับผมเป็นปุ่มกดลบตัวละครนะครับอันนี้กดลบไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็น วีรบุรุษที่อยู่ในปาร์ตี้นั่นเองเป็นฮีโร่ที่อยู่ในปาร์ตี้ก็ไม่สามารถกดลบได้ตอนนี้ต้องเอาออกจากปาร์ตี้ก่อนนั่นเองครับผมเรามาดูตัวนี้ครับผมตัวหนึ่งเอ่อสองดาวนะครับตัวสองดาวนี้ก็ลบได้นะครับ ก็กดลบไปเลยนะครับกดง่ายๆครับจะมีให้กดตกลงยืนยันอีกนิดหน่อยแค่นั้นเองส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกอยู่ใกล้กันก็เป็นพวกสมุดภาพอะไรอย่างนี้นะครับผมก็มาดูกันได้นะครับว่า status ของมันเป็นอะไรยังไง ก็ส่วนใหญ่นะครับที่จะลบพวกนี้ก็คือพวกระดับหนึ่งดาวหรือว่าอุปกรณ์หนึ่งดาวอะไรอย่างเงี้ยลบได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะแบบไม่คุ้มค่าในการบวกหรือตีบวกอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้เองครับผมสั้นๆน้อยๆครับก็สวัสดีครับผม